กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เอาเกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้พี่ลิงก็จะมารีวิวตัวละคร Legendary ใหม่ล่าสุดประจำซีซั่นนี้ผมกับน้อง Mantaray skin Legend เอาล่ะเรามาดูกันว่าในส่วนของ Mantaray skin Legend นี้เนี่ยจะสวยงามน่าใช้งานมากขนาดไหนก็มาดูกันเลย โดยสำหรับในส่วนของ Lucky Draw ใหม่นี้ผมแน่นอนว่าก็จะเป็นตัวละครของน้อง Mantaray skin Legend นะผม Aquatic Fusion Doll นี่เรียกได้ว่ามาแล้วหนึ่งในตัวละครหญิงสุดฮิตครับผมประจำเกมนี้อีกตัวหนึ่งครับผมในที่สุดน้องเขาก็มี skin ในระดับ Legendary แล้วนั่นเองแถม skin นี้บอกเลยว่าโคตรสวย ว้าเป็นตัวละครที่ทั้งน่ารักและก็สวยในเวลา เดียวกัน เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า
Beautiful sky above, beautiful sea below, and in the middle,
Lucky Draw ตัว นี้ ไม่ควรพลาดอย่าง ยิ่งเลยนะสำหรับคนที่ชอบตัวละครเจ๋งๆ
there's me.
และก็เหมือนเดิมว่าช่วงนี้ผมก็จะมีอีเวนต์ยิ่งเติม CP ก็ยิ่งได้ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครจะเติม CP เปิดพวกหาตัวละครอยู่แล้วผมบอกเลยว่าเติมช่วงนี้คุ้มค่าแน่นอนเพราะว่าจะได้ CP คืนมาแบบโคตรคุ้มแบบจุกๆเลยกลับมากันที่ Lucky Draw ดีกว่าผมแน่นอนว่าของรางวัลใหญ่สุดของเราก็คือตัวละครน้อง Mantaray skin Legend โดยในส่วนของตัวเอฟเฟกต์ของตัวละคร Legendary ผมแน่นอนว่าอันดับแรกเลยของน้อง Mantaray คือจะเปลี่ยนธีมฉากหลังขนาดที่อยู่ในหน้า loadout ต่างๆมีเอฟเฟกต์ครับผมในกา holo เมื่อทำการสังหารศัตรูได้ก็จะเป็นเหมือนกับตัวคลื่นน้ำครับผม Aqua ปรับเปลี่ยนการใช้งานของตัวทักษะ Hunter Killer Drone ผมให้เป็นตัวน้องปลากระเบนสุดน่ารักเรียกว่าโคตรสวยอะ ปรับในส่วนของท่าโชว์ loadout showcase ในโหมดของ Battle Royale ผม และก็ในส่วนของตัวกล่องก็จะมีการเปลี่ยนแปลงให้ด้วยเหมือนกันนะ ของรางวัลรองลงมาผมกับ skin Legendary ของปืน Makarov หนึ่งในปืนพกใหม่ประจำซีซั่นนี้ผม ก็แน่นอนว่าสำหรับเจ้าตัว Makarov ถ้าเกิดว่าเป็นระดับปกติทั่วไปเดี๋ยวประมาณสักช่วงกลางซีซั่นจะมี quest มาปลดล็อกให้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ skin Legend เทพๆมาใช้ก็ต้องเปิดใน Lucky Draw ตัวนี้ของน้องนะ ถัดมาในส่วนของรางวัลเสริมอื่นๆนะผมที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมี skin epic ของปืน Krig 6 skin ของตัว FSJ 18 wingsuit ลายใหม่ในโหมดของ BR ลายระเบิดลายใหม่ ลายรถลายใหม่โหมด BR สเปรย์ระดับ Legendary ผมซึ่งภาพสามารถเคลื่อนไหวได้แบบเท่ๆ Calling Card ผมประจำดอตัวนี้ แล้วก็จบท้ายด้วย emote ท่าใหม่ล่าสุดผมนี่ท่านี้ก็ถือว่า ว้าว สวยผมใช้คู่กับน้องนี่บอกเลยว่าสวยมากกับขี่แมงกะพรุน เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเปิดกันเลยดีกว่าผมเริ่มต้นเพียงแค่ 20 CP เท่านั้น อันนี้พี่ลิงก็ยังแนะนำเหมือนเดิมว่าสำหรับคนที่อยากจะเสี่ยงดวงก็แนะนำเลยผมลองเสี่ยงดูประมาณ 4-6 ครั้งยังใช้ CP ไม่เยอะมากและที่สำคัญ rate การออกอันนี้ก็อยู่ที่ดวงของผมเพราะว่าไม่มีการล็อก rate แน่นอนถ้าเกิดว่าคนดวงดีกดครั้งเดียวถ้าจะได้มันก็ต้องได้ผมแต่ถ้าเกิดว่าดวงไม่ดีก็อาจจะต้องเหมากระดานก็ได้นะอันนี้ก็อยู่ที่ดวงใครดวงมันนะ แต่ตานี้รู้สึกว่าพี่ลิงจะดวงไม่ดีแล้ว <laughs> หรือเปล่าเอ้ย3 ครั้งก็ไม่แย่นะครั้งที่ 4 ของเราผมมาเป็น wingsuit โอเคใช้ได้ใช้ได้ ครั้งที่ 5 ของเราแล้วผมครึ่งทางแล้วปุ๊บมาเป็นระเบิด ครั้งที่ 6 ของเรา มาเป็น skin ปืนของตัวคลิกซิกไลน์ใหม่ผม epic ครั้งที่ 7 ครับผม ครั้งที่ 7 มาเป็นอันนี้ emote แน่นอน confirm 100% แล้วก็ครั้งที่ 8 จะบอกว่า HJ FFJ แน่นอนนั่นไงครับผม FSJ แบบ easy ไป1ที ครั้งที่ 9 ครับผม skin ปืนแน่เลย นั่นไงครับผมเรียบร้อยเกมเลยครับผมรอบนี้ก็มาแล้วผมสำหรับคนที่อยากปลดปืนมาใช้งานเร็วๆกับมี skin สวยๆก็แน่นอนว่าสามารถมาปลดได้ใน Lucky Draw ตัวนี้นะกับปืนใหม่ประจำซีซั่นนี้อีกหนึ่งกระบอกกับปืนพกนะ แล้วก็การกดครั้งที่ 10 ครั้งสุดท้ายผมจะใช้ CP อยู่ที่ 4,400 CP ด้วยกันนะผมก็มาแล้วผม กับหนึ่งในตัวละครที่เรียกได้ว่าสวยที่สุด ในระดับ Legendary ณตอนนี้ผมหน้านี่คือแบบ หมวยโกอินเตอร์มากๆเลยผมคือแบบโคตรน่ารักอ่ะ ในส่วนของโมเดลของตัวละครเรียกได้ว่า Mantaray เนี่ยตัวละครแบบดั้งเดิมของน้องเนี่ย skin ก็น่ารักมากๆหลายตัวมากๆอยู่แล้วผมแต่ skin Legend เนี่ยเขาตั้งใจปั้นโมเดลหน้าน้องให้แบบโคตรน่ารักกว่าเดิมคูณ10 เท่าอ่ะ เรียกได้ว่า คือมันอดไม่อยู่จริงๆนะคือเห็นตัวละครแบบน่ารักน่ารักอย่างนี้คือแบบเราก็อยากจะได้แบบก็จัดเลยคือเรียกว่าใครหาตัวละครน่ารักครับผมคือน้องนี่ สาวๆนี่ชอบแน่นอนนะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างกับของใหม่ผมกับปืนพกใหม่ประจำซีซั่นนี้ Makarov อันนี้พี่ลิงอาจจะยังไม่เจาะลึก detail มากครับผมเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทดสอบการใช้งานก่อนนะอันนี้ก็จะมาเพียงแค่รีวิว skin Legend นะ มาดูในส่วนของโมเดลกันบ้างครับผมก็สังเกตว่าด้านซ้ายของน้องครับผมมันจะมีเหมือนกับคลื่นน้ำขึ้นมาที่เป็นแสดงจำนวนตัวเลขที่เราทำการ kill ศัตรูได้ ก็สมมติเมื่อเราทำการ kill ศัตรูว่า1คน2คนตัวเลขก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะก็เป็นการบอกตำแหน่งว่าเราฆ่าไปแล้วกี่คนในแมตช์นั้น อย่างถัดมาผม กับในส่วนของปืนพกใหม่ Makarov นี้เอฟเฟกต์แบบว่าโคตรอลังการผมแบบ แสบตาสีสันฟ้าๆเข้ากับทีมของตัวน้อง Mantaray ที่เป็นทีมอควาเรียมนะ ในส่วนของ side dot ครับผมก็เริ่มต้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์แบบปกติไม่ดีแล้วก็ไม่แย่เกินไปผมเอฟเฟกต์เมื่อฆ่าศัตรูได้สังเกตว่าผมจะมีเอฟเฟกต์2อย่างก็คือเอฟเฟกต์ที่ตัวปืนจะมีเหมือนกับตัวปล่อยปีกแสงออกมาแล้วก็อย่างที่2ก็คือเอฟเฟกต์ที่เมื่อทำการฆ่าศัตรูผมจะโดนเหมือนกับคลื่นวงวนน้ำระเบิดหายไปทันทีนะ
I let the ocean wash away my troubles.
และก็ตัวปืนใหม่ผมแน่นอนว่ามันจะมีในส่วนของตัว perk Akimbo ด้วย ก็คือ perk ปืนคู่นั่นเองครับผมมาอย่างเท่ <laughs> นี่ถ้า showcase แบบปืนคู่นี่ยิ่งเท่ขึ้น 100% เลยนะ แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์การ kill ตุ๊ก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 นี่เวลามีแสงเอฟเฟกต์ที่ระเบิดเป็นตัวปีกปืนก็จะระเบิดเป็นปืนคู่ให้ด้วยนะ ก็คือแบบอลังการจัดเลย แล้วก็นี่ผมพี่ยิงก็ลองแต่งเล่นๆดูผมเป็นสายลั่นรัวแบบปืนคู่ก็ดูภาพผม <laughs> โอ้ย ปืนนั่งลั่นโคตรเร็ว เร็วเวอร์ <laughs> โอ้โห บอกเลยว่าระยะประชิดนี่คือโคตรบันเทิงครับผมคือแบบ ปืนมีมจัดๆมันจัดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปลองสายนี้ไปเล่นยิงดูดีกว่าว่ามันจะไหวหรือเปล่านะในด่านระยะใกล้ๆนะ แต่ว่าดูความลั่นนี้สิ มันลั่นเวอร์มากครับผมนี่คือแบบสาย full auto แล้วก็ลั่นปรับแต่งเป็นสายลั่นเร็วด้วยนะก็คือยิ่งลั่นแบบ ปะลองลุย gameplay ในการเล่นดีกว่าผมรอบแรกอันนี้ก็จะเล่นสายมือเดียวเป็นสาย semi-auto ผมก็คือไม่ได้ยิงรัว
Manta rays may look sweet,
ค่อยๆยิง ช้าๆผมแต่ว่ามีความ แม่นยำตึ๊ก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 
they hide a deadly sting.
ดูใช้ได้นะ ดูอาจจะต้องใส่ของแม่นเพิ่มอีกนิดนึงผมก็คือของลั่นเพราะว่าตัวเกมเนี่ย มันมีของลั่นด้วยปืนนี้ผมมันมีของลั่นกับของสาย full auto อันนี้เป็นสาย semi นะ ก็ถือว่า damage ครับผม24 25ใช้ 4-5 นัดในการ kill ก็ใช้ได้อยู่ผมในเรื่องของ damage สำหรับสายมือเดียวแต่พี่ลิงว่าสายมือเดียวอาจจะไม่ค่อยดูน่าใช้งานกับปืนนี้เท่าไหร่ผมเพราะปืนนี้มันต้องแบบแรงๆรัวๆลั่นจัดๆมันถึงจะเข้ากับการเล่นปืนนี้ <laughs> คือไหนๆมันมี akimbo เนี่ยเล่นสายมือเดียวก็คงให้ความรู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการใช้งานแต่ว่า damage ใช้ได้เนี่ย ถ้าเกิดว่าในระยะใกล้นี่35เลยนะเอาเรื่องอยู่ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าจะใช้มือเดียวพี่ลิงว่าไปใช้พวกลูกโม่น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะกับคนที่อยากจะเล่นมือเดียวนะ นี่แต่ว่า damage มันก็ไม่ได้แย่ผมใช้ได้แต่รู้สึกว่ามันขาดขาดกันเกินยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ไปไหนกันหมด อาจจะเอ๋จะเอ๋โอ้โหตะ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 โอ้โหปืนมันก็ยิงแบบ tiny ดีนะน่ารักดีตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก ตุ๊กติ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กต้องย้ำก่อนว่าอันนี้คือ ของสาย semi นะยังไม่ได้ใส่ตัว full auto ผมถ้าใส่ full auto เข้ามามันก็ยิงแบบ โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ damage ไม่แย่ไม่แย่ไม่ด้อยผม แต่ระยะไกลก็ระวังนิดนึงครับผมมันจะให้ความรู้สึกแบบ เล็งยากแปลกๆนิดนึง อาจจะเป็นเพราะตัวปืนมันแบบยิงแบบตึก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 นะมันไม่ได้รัวๆเหมือนกับพวก MW11 MW1 มันแบบกดแป๊บเดียวสาดหมดแม็กเนี่ย damage มันจะรีดได้เร็วกว่าถ้าเกิดว่าถือมือเดียวนะ อันนี้มันต้องยิงแบบตึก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  <laughs> ยิงแปลกดีผมมือเดียว
UAV online.
แล้วก็เรียบร้อยตัวสุดท้าย
Team deathmatch.
แล้วก็คราวนี้เราจะมาเล่นอีกสายผมเป็นสาย full auto แบบปืนคู่กันบ้างครับผม ที่บอก สายรัวๆ
Sharks aren't the deadliest thing swimming in the water.
รัวแบบเมื่อกี้ โอ้โห
Taking the lead.
โอ้โห
Hunter killer drone on standby.
โอ้แม่เจ้า นี่มันปืนไม่ใช่ปืนมีมาแล้วมั้งเนี่ยนี่มันเล่นได้เลยเนี่ยเฮ้ยประมาทไม่ได้โอ้โหโอ้โหแล้วมันเร็วด้วยดิ คือมันเป็น
Sentry gun ready to deploy.
โอ้โหแต่คือถ้าเกิดระยะไกลมันก็ห่วยแหละแต่ถ้าเกิดว่าระยะประชิดนี่คือแบบ
Like the tide,
โคตรมัน แบบ
It's too close. Fight harder.
เฮ้ยโคตรมันจัดโอ้โหเสียดายนิดนึงครับผม
Like a tsunami,
ผมบอกเลยว่าปืนนี้ต้อง โคตรมันนะผม
I leave nothing in my wake.
ระดับ โอ้โหระยะกลางก็ใช้ได้เนี่ย
We've taken the lead.
แล้วลูกก็เยอะเอาเรื่องนะเนี่ย
Enemy airstrike incoming. Be careful.
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับผมของใหม่ก็คือตัวอุปกรณ์นะผมก็จะเปลี่ยนตัว Hunter Killer Drone ให้เป็นตัวน้อง Mantaray นะ เอาเดี๋ยวมาดีครับมาดีครับมาดีศาสตร์มาดีครับหมดแม็กพอดีหมดแม็กพอดีบอกเลยลูกเยอะครับลูกเยอะ โอ้โห damage นี่ก็
Hunter killer drone ready for
มันดูอาจ จะดูเบาๆนะแต่ว่ามันมดกัดที่มันกัดโคตรเยอะ <laughs> กัดโคตรเจ็บ
Objective almost complete.
โอ้โหมาดิ
Keep it up.
สาดไปดิสาดไปดิ <laughs> กระสุนเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห ข้างละ80 2ข้าง 160 นัดโอ้โห160 นัด
Hostile hunter-killer drone inbound. Be advised, hostile predator missile inbound.
โคตรเยอะเอาแมง ปลากระเบนไปกินตัวนึง มาดิมาดิโอ้โหโอ้โห โคตรเดือดบอกเลยสายนี้มันจัด
Hunter-killer drone deployed.
และยิ่งเป็นปืนพกด้วยนี่คือแบบ มันค่อนข้างที่จะเคลื่อนที่เร็วอยู่แล้วนะก็ถือว่าสายนี้โคตรมันและโคตรเดือดในเวลาเดียวกันนะ และก็เข้าวันนี้ผมสำหรับการรีวิว skin Legend ใหม่ล่าสุดของน้อง Mantaray และก็ปืนพกใหม่ Makarov ผมก็เพื่อนๆที่ผมดูแล้วคิดเห็นกันบ้างเกี่ยวกับ skin Legend ใหม่ของน้องแล้วก็ปืนพกใหม่ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนั่นเองนะ และเหมือนเดิมสำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันได้นะครับผมที่ช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะและสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บปิ๊บ